ปลูกกะหล่ำ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวก็จะประมาณนี้ครับ มันก็แคระกัน แต่ว่าเราก็มีสูตรที่จะ ให้ กะหล่ำปีเรามีหัวแบบนี้ได้ ทำอย่างไรนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้ก็มาชม กะหล่ำปีที่ เจอความร้อนกะหล่ำปีไม่ชอบร้อน เพราะว่าอากาศปีนี้ก็ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยนะครับ สังเกตกะหล่ำปีของของเราก็จะเป็น มันไม่ รู้สึกว่ามันจะแคระแกนเนื่องจากว่าอากาศ นะครับ วิธีการที่เราจะดูแลอย่างไร เนี่ยครับเห็นไหมปลูกพร้อมกัน สังเกตต้นหัวมันก็เป็นแบบนี้ครับแคะ <coughs> การใส่ปุ๋ยดีมากแต่ว่า มันแคระ <laughs> เกิดจากปัญหาเรื่องความร้อนอากาศร้อน ถ้าจะให้ดีเราก็มุงสแลนบังนะครับ บังอากาศเนื่องจากว่า ในปีนี้เนี่ยอากาศหนาว มาแรงมาก พอมาแรงแล้วก็เกิดปัญหาว่า ในช่วงที่ร้อนๆจัดๆอย่างเงี้ยก็มาร้อนมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอากาศ ปรับเปลี่ยน ก็เลยทำให้พืชผักสวนครัวทุกประเภทครับทุกชนิดเพราะว่าถ้าเป็นผักกาดผักคะน้าผักอะไรต่างๆพวกนี้จะเป็นผักที่ชอบอากาศเย็น กะหล่ำก็เช่นเดียวกันครับสังเกต แต่ก็มีหัวอยู่ นะครับการใส่ปุ๋ยการดูแลรักษานะครับ เราก็หมั่นใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้ไก่บ้างปุ๋ย ขี้วัวบ้างขี้ควายบ้างใส่ลงไปนะครับก็จะเป็นหัวขึ้นมา ถ้า แนวทางในการจริงๆนะครับเกษตรกรที่เขาทำเป็นธุรกิจเนี่ย บอกให้รู้เลยว่าเขาใส่ ปุ๋ยเคมีนะครับ ตัวนี้ที่เป็นแบบนี้ก็คือเป็นปุ๋ยที่เป็นชีวภาพที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เกษตรอินทรีย์นะครับก็เลย ส่งผลให้การใส่ปุ๋ยการดูแลรักษาอะไรต่างๆก็จะน้อยลงเพราะว่าถ้าเราไม่ลดน้ำในช่วงหน้านี้เนี่ยผมว่า น่าจะเกิดปัญหาในเรื่องของหัวมันก็แคระแกนนะครับเนี่ย ถ้าเราจะปลูกไว้กินโอเคได้เลยครับได้ปลูกแบบนี้ได้กินอยู่ครับเนี่ยหัวก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่ารสชาติ รสชาติที่ออกมามันก็จะทำให้รสชาติของเราเปลี่ยนไป มันอาจจะไม่อาจจะมีขมบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์โดยแท้จริงถ้าปลูกในช่วงเดือน อ่าถ้าจะแนะนำก็คือปลูกช่วงเดือน เริ่มปลูกประมาณ เดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาสิงหากันยาประมาณนี้ ช่วงปีใหม่ก็อากาศเย็น ออกหัวพอดีแล้วก็ได้ขายในช่วงปี ปีใหม่สองเดือนกว่าๆน่าจะได้ขายนะครับถ้าเป็นกะหล่ำปี เนี่ยอยากมาแนะนำเรื่องของ การปลูกกะหล่ำปีที่ ดีต้องเป็น ช่วงหน้าหนาวนะครับหน้าอื่นก็ปลูกได้แต่ว่าต้อง ลำบากอยู่นะครับเห็นไหมครับ ก็มีหัวอยู่ ตัวนี้เนี่ยความแตกต่างกันระหว่าง ต้นกะหล่ำปีเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ปลูกพร้อมกัน เนี่ยมันแคะ แกน ก็จะประมาณเนี้ย รดน้ำทุกวันอยู่แต่ว่าปัญหาก็คืออากาศมันร้อน อย่างนี้อย่างแบบนี้เลย อันนี้ก็ได้หัวอยู่ แต่หัวคุณภาพของหัวก็จะน้อย แต่ตัวนี้ก็เป็นเกษตรอินทรีย์ครับเป็นปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยเคปุ๋ยไม่ใช่ปุ๋ยเคมี ไม่ใช่ใส่ปุ๋ยเคมี แต่ถ้าถ้าลงปุ๋ยเคมีเนี่ยผมว่าน่าจะแรงอยู่สูตรเสมอมาใส่นะครับ สังเกตตัวนี้ครับ เนี่ย เด็ก ปลูกพร้อมกันเห็นไหมครับ หัวก็จะเป็นประมาณเนี้ย อากาศมีส่วนสำคัญนะครับถ้าร้อน เกษตรกรเราเราก็ ไปกับความเสี่ยงของ อากาศบ้านเรานะครับอากาศบ้านเรามันไม่ มันปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาก็ส่งผลให้กะหล่ำปีเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีพันหนักพันเบา คนที่ชื่นชอบผัก กะหล่ำปีกินกับก๋วยเตี๋ยวกินกับ หลายๆอย่างได้เนี่ยส่วนมากกะหล่ำปีเขาฉีด ฉีดแน่นอนครับ ฉีดที่เป็นป้องกันแมลง แมลงจะชอบ กะหล่ำปีนะครับหลายๆคนก็ อยากปลูกก็ลองปลูก ลองปลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปลูกในลักษณะที่แบบไร่สองไร่ที่เรายังไม่เคยปลูก ถ้าพูดถึงเซียนปลูกกะหล่ำปีเนี่ยหัวหนึ่งสามสิบบาท ราคาดีแต่ว่า ถ้าเราลงไปแล้วเราจะไปขายที่ไหนเราต้องดูการตลาดด้วยนะครับการตลาดต้อง ต้องดีต้อง รู้จักตัวนี้ที่ที่สังเกตการปลูกจะขุดหลุมลงลึกๆแล้วก็เอาลงหลุมแล้วก็ปุ๋ยรองก้นไว้นะครับก็จะประมาณนี้ ก็มาแนะนำเรื่อง การปลูกกะหล่ำปี เราคาดการณ์ไม่ได้ว่าอากาศ ของเราจะเป็นอย่างไรอากาศในการเปลี่ยนแปลง กะหล่ำปีมันชอบอากาศหนาวแต่ว่าหลายๆคนก็อยากปลูก ปลูกในกระถางก็ได้ผมก็เคยปลูกในกระถางก็เป็นหัวแต่ว่า ต้องใช้ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอบ้าง สูตรไหนที่เป็น ให้การเจริญเติบโตดีๆส่วนมากก็จะเป็นพวกฮอร์โมน ที่เป็น ปุ๋ยเคมีที่เป็นฮอร์โมนต่างๆได้หมดนะครับ เอาเพราะว่าส่วนมากผักมันก็ชอบประเภทปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นพูด ที่ผมปลูกโดยทั่วไปผมปลูกผมจะเอาปุ๋ยขี้ไก่กับปุ๋ยขี้ควายใส่นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นปุ๋ย ปุ๋ยขี้วัวเนี่ยเค็ม เค็มเกินไปนะครับ พอมันเค็มแล้วมันก็ส่งผลให้กะหล่ำปีเราก็ เดี๋ยวก็จะตาย <laughs> นี่ครับ แต่หัวตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับ ได้อยู่นะครับ ก็อยากมาแนะนำเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัว ที่เราจะปลูกในเดือนในช่วงหน้าหนาวนะครับ หลายๆคนปลูก ส่วนมากในเกษตรกรจะปลูกผักพืชผักสวนครัวที่เป็น ผักกระจ้อน ผักกระจ้อน ผักคะน้าหอมรวมอย่างเงี้ย ขายได้แน่นอนครับ ถ้าพูดถึงเกษตรกรที่อยาก ทำธุรกิจที่เป็นการปลูกผักผัก ส่วนมากกะหล่ำปีนี่ความนิยมของ พื้นบ้านเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีก็อยากแนะนำให้ปลูกพืชผักสวนครัวที่เป็นผัก ผักกาดดอก ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง ผักเหล่านี้ ผักหอม ผักชีทีลาวทีไทยอย่างเงี้ยไปเป็นผักหอมรวม จะดีกว่านะครับ ก็ อยาก กะในส่วนของเกษตรกรที่ ส่วนมากคนที่เขาปลูกแล้วก็มีประสบการณ์เรื่องการปลูกอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากก็จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ ปุ๋ยสูตรเสมอมีหลาย บริษัทเราก็ไปเลือกดูที่เรา คุ้นเคยเคยชินนะครับ ว่าเราจะปลูก เราจะใช้ปุ๋ยเคมีประเภทไหน แต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมี อยากแนะนำเลยหลายๆคนเนี่ยสอบถามมาว่าจะใช้ปุ๋ยยี่ห้อไหน สูตรไหน เข้าไปในร้านเคมีภัณฑ์นะครับ ที่อยู่ใกล้บ้านเราสอบถามเลยว่า สมมติว่ามันมีเพี้ยลงเนี่ย เพี้ยลงพริกอย่างเงี้ยพริกใบหยิกใบงอ เราจะใช้ สูตรไหนในการดูแล เขาแนะนำให้เราได้ เพราะว่าเนื่องจากเขาคนขายเนี่ยเขารู้ว่าปัญหาของเกษตรกรเนี่ยมีอะไรบ้างยังไงบ้าง นะครับ ส่วนมากถ้าพูดถึงพริกที่มันเป็นใบหยิกใบงอเนี่ยครับพี่น้องครับ ก็จะส่งก็จะเป็นลักษณะที่ว่าแมลงเจาะมันทำให้ใบหยิกใบงอ เพี้ย เกาะ ดังนั้นเราก็เอา พวก ฉีดพ่นในเรื่องของการปราบศัตรูพืช ปราบ พวกพวกเพี้ยพวกอะไรต่างๆนะครับ ก็ วันนี้ก็อยากมาฉุดไอเดียการปลูกพืชเอาไว้ปีหน้าค่อยปลูกกัน หรือใครที่อยากจะปลูกในช่วงหน้า ในช่วงหน้าหน้าฝนอย่างเงี้ยก็ลำบากอยู่ มันจะเปื่อย <laughs> เนี่ยครับก็เลยมาแนะนำเรื่องของการปลูกผักกะหล่ำปีก็เช่นเดียวกัน ศึกษาข้อมูลดีๆ นะครับ นักวิชาการการเกษตรใกล้บ้านก็ปรึกษาดูว่าเรามีวิธีการปลูกผักกะหล่ำปียังไง ให้ได้ผลผลิตให้มีหัวใหญ่ๆนะครับ มีทั้งพันธุ์หนักพันธุ์เบา ก็วันนี้ก็มาแนะนำเรื่องการ ปลูกผัก หลายๆประเภท แล้วก็รวมไปถึงผักกะหล่ำปี ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ